อ่ะก็กราบสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับลุงยิ้มจิ้มบอลรองกันอีกเหมือนเคยนะครับกับทีเด็ดบอลเต็งบอลรองวิเคราะห์บอลนะครับประจำวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันแล้วนะครับ อ่าก่อนจะไปรับชมรับฟังทัศนะของลุงวันนี้นะครับก็เหมือนเดิมเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องลุงยิ้มจิ้มบอลรองกันด้วยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามนะครับเพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆที่เด่นโดนของลุงยิ้มจิ้มบอลรองกันเนาะ อ่ะขอรายงานผลก่อนเลยเมื่อวานนี้นะครับให้ไปหนึ่งตัวสำหรับอ่าทีเด็ดบอลรองของเรานะครับหรือว่าลุงยิ้มจิ้มบอลรองนั่นเองนะครับให้ไปหนึ่งตัวนะครับสำหรับ คู่ระหว่างนะ เอฟ ซี อูฟ่าพบกับโลโคโมทีฟมอสโกนะครับลุงก็ให้เล่นไปที่ราคาครึ่งลูกนะครับให้รองทางด้าน เอฟ ซี อูฟ่าไปนะครับปรากฏว่าจบไปที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับก็กินเต็มกันอีกแล้วนะครับสำหรับหน้า YouTube ของเราหนึ่งตัวนะ ก็จบไปแล้วนะครับกินไปแล้วเนาะเนี่ยจบไปที่ครึ่งลูกนะครับให้เล่นที่ราคาครึ่งลูกนะไม่ได้ให้เล่นที่ราคาปอนะครับให้เล่นที่ราคาครึ่งลูกเลยนะครับก็ครึ่งแรกยิงไปก่อนนะครับได้จุดโทษนะโดนใบแดงด้วยนะครับสำหรับอ่าโลโคโมทีฟมอสโกนะครับ ก็อย่างที่บอกไปแล้วอันดับสามต่ออันดับสิบสามนะมันค่อนข้างที่จะต่อน้อยเกินไปนะครับมันจะชนะเดิมพันง่ายไปก็จริงๆอย่างที่วิเคราะห์ไปนะครับก็จบไปนะครับ หนึ่งหนึ่งและอีกอย่างนะครับคือราคาที่มันอ่าจากต่อครึ่งลูกนะครับไหลไปเป็นต่อปปนะแบบเนี้ยเห็นไหมครับบอกแล้วว่า เวลาราคามันไหลลงมาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วบอลต่อจะไม่ค่อยชนะนะครับก็อย่างที่วิเคราะห์ไปก็กินเต็มนะครับสำหรับหน้า YouTube หนึ่งตัวเนาะ แล้วก็ให้เพิ่มเติมไปอีกนี่โอ้เมื่อวานนี้ให้เยอะเลยนะบวกกันเยอะอยู่นะครับเมื่อวานเนี้ยอ่ะเอามาดูตรงนี้ก่อนดีกว่านะครับ ก็มีคู่นัดชิงนะครับเมื่อวานนี้ <coughs> ชิงที่สามเนาะอ่าเม็กซิโกกับญี่ปุ่นนะครับลุงก็ให้เล่นสกอร์สูงแรกไปนะครับกับสูงเต็มเวลาเต็มเกมเนาะสูงแรกก็จบไปที่เท่าไหร่อ่ะ สามหนึ่งหรือเปล่าหรือเออสองหนึ่งหรือหนึ่งหนึ่งนี่แหละนะครับอ่าสูงแรกก็กินเต็มนะครับเมื่อวานนี้นะกินเต็มเลยนะครับแล้วก็ สูงเต็มเวลาเต็มเกมสองลูกครึ่งก็กินเต็มนะครับกินเต็มทั้งสองทั้งสองหน้าเลยนะครับสำหรับ บอลญี่ปุ่นกับเม็กซิโกนะครับเมื่อวานนี้แล้วก็ ให้ไปทางด้านบอลญี่ปุ่นอีกนะครับ โอ้ยลืมไปว่าอย่ากดนะครับแป๊บหนึ่งอ่ะนี่นะครับให้เล่นทั้งสามหน้านะครับให้เล่นสูงแรกแต่สูงแรกก็ยกนะครับไม่ได้ไม่เสียนะ แล้วก็ ให้เล่นตัวเน้นนะครับเน้นก็คือตัวนี้นะลุงให้เน้นๆเลยก็คืออ่าทางด้าน สูงเต็มเกมนะครับที่สองลูกครึ่งครบสามนะครับก็จบไปที่อ่าสองลูกสามแล้วก็กินเต็มนะครับตัวเน้นเนี่ยคือไม่พลาดเลยนะครับกินเต็มๆแล้วก็ให้ต่อหน้าบอลที่มารินอสที่ราคาครึ่งลูกก็กินไปครึ่งหนึ่งนะครับสรุปแล้วก็มีกำไรกันมากมายนะครับสำหรับในกลุ่มเมื่อวานนี้เนาะแล้วก็ตัวโค้ด วี พี ให้ไปโอ้แล้วก็มีบอลอีกคู่นึงนะครับ อ่านี่นะครับให้ลองแคนาดาด้วยนะครับโอ้บวกเยอะนะครับบอกเลยเมื่อวานบวกเยอะนะให้ลองเต็มเวลานะครับแคนาดาที่ราคาครึ่งลูกนะ ก็จบไปที่หนึ่งหนึ่งก็กินเต็มแล้วก็มีจังหวะช่วงหนึ่งนะครับที่แคนาดาโดนนำนะลุงก็กดบินย้ำไปอีกหนึ่งบินนะครับ อ่าตอนนำโดนนำหนึ่งศูนย์ ไหนเอ่ย โอ้โหหาไม่เจอละ นี่เป็นเนี่ย อ่ะมันจะมีบินย้ำบินหนึ่งนะลุงหาไม่เจอแล้วอ่ะนี่ไงนะครับ นี่นะเป็นบินย้ำนะครับให้ลองไปตอนโดนนำหนึ่งศูนย์ก็ยิงไปอีกลูกหนึ่งนะครับเป็นหนึ่งหนึ่งก็คือกินทั้งสองหน้าเลยทั้งบินย้ำแล้วก็บินอ่าบินแรกที่ส่งไปนะครับก็กินกันเยอะเลยนะครับ อ่าส่วนตัว วี พี ที่ให้ไปกับโค้ด วี พี นะครับก็ คู่แรกนะครับให้เล่นอ่าตัว วี พี นะให้ต่อทางด้าน M Main นะครับที่ราคาครึ่งลูก <coughs> แต่ก็จบไปแค่หนึ่งหนึ่งเท่านั้นก็ตายเต็มนะครับสำหรับตัวโค้ด วี พี นะแต่ตัว วี พี นะครับกินเต็มนะตัว วี พี กินเต็มนะครับเซอร์เคิลบูทนะครับลุงให้ลองที่ลูกครึ่งนะครับก็จบไปที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับคู่นี้จบ หนึ่งหนึ่ง ทั้งคู่เลยนะ คู่แรกนะครับโค้ด วี พี ตายนะครับตายแล้วก็ตัว วี พี กินเต็มนะครับกินเต็มๆกันเลยนะครับ ตามนี้เนาะ ใครอยากจะได้ เพิ่มเติมนี้อยากจะเข้ากลุ่มกับลุงก็ add ไลน์นี้มานะครับดังที่บอกไปนะครับทุกครั้งเลยนะทุกวันเลยแหละที่บอกไปนะครับก็ แอท วาย ไอ เอ็ม หกแปด หรือตรงนี้นะครับ แอท ไอ เก้า ที เอช นะครับหรือสะดวกอีกช่องทางหนึ่งก็เป็นไลน์ส่วนตัวของลุงยิ้มนั่นเองนะครับก็คือ วาย ไอ เอ็ม เก้าเก้าหนึ่งหกแปด นะครับตามที่ท่านสะดวกเลยแล้วกันนะครับวันนี้ก็มีฝากกันอีกหนึ่งตัวนะครับเป็นบอลใหญ่เลยดีกว่านะในศึกอ่าคอมมิวนิตี้ชิลด์นะ เป็นคู่ระหว่างนะครับ อ่าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับพบกับเลสเตอร์ซิตี้นะครับอ่าแชมป์ลีกกับแชมป์เอฟเอคัพนะครับมาเจอกันเนาะ ก็ จัดไปนะครับว่าวันนี้นะใครจะชนะแต่ราคามันไหลลงมาอีกแล้วนะครับเห็นไหมครับเวลาที่ราคาไหลลงเนี่ยลุงจะเลือกเลือกแล้วก็จะคัดมาเป็นทีเด็ดบอลรองแน่นอนนะครับ เลยราคาเนี่ยเปิดมาตอนแรกเมื่อกี้เห็นไหมครับเปิดมาต่อหนึ่งลูกเลยนะครับเปิดมาต่อหนึ่งลูกตอนนี้ไหลมาเป็นอ่าไหลมาเหลือครึ่งลูกไหลมาเป็นครึ่งลูกแล้วนะครับครึ่งลูกไม่พอน้ำยังล้นด้วยครับเห็นไหมครับเป็นน้ำแดงล้นๆเลยนะครับ ศูนย์จุดเก้าเก้า นะครับ นะเห็นไหมครับแบบเนี้ย ราคาเนี่ยคือเจ้ามือมันรู้แล้วพอที่จะรู้แล้วว่าทำไมราคามันไหลลงจากเดิมนะครับที่ต่อหนึ่งลูกนะจากเดิมที่ต่อหนึ่งลูกไหลมาเป็นครึ่งลูกอ่ะยังพอทนไหลมานิดนึงแต่ไหลมาเป็นครึ่งลูกแล้วไม่พอนะครับราคาน้ำยังล้นอีกนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลุงมองว่าวันนี้นะครับมีสิทธิ์ที่จะอ่า ซิตี้ไม่ชนะใน เก้าสิบ นาทีนะครับเพราะคู่นี้ไม่มีการต่อเวลานะครับไม่มีการต่อเวลาแต่จะเป็นทางด้าน อ่า ยิงจุดโทษเลยนะครับถ้าเสมอในเวลาคือยิงจุดโทษเลยและอีกอย่างครับตัวตัวผู้เล่นของแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ย ค่อนข้างที่จะไปเตะบอลยูโรแล้วก็บอล ในโซนยุโรปเยอะเอ้ยไม่ใช่โซนยุโรปอเมริกาใต้นะครับก็มีไปเตะนะครับหลายคนอยู่นะครับค่อนข้างที่จะน่าจะส่งสำรองลงหลายตัวเลยนะครับวันนี้เพราะว่านะ นักเตะบางท่านหรือบางคนเนี่ยก็ไปพักร้อนอยู่นะครับก็ไม่สามารถกลับมาทันหรือว่า เรียกความฟิตทันเนาะเพราะฉะนั้นอ่ะราคามันถึงไหลลงมาจริงๆนะครับแต่ถ้าโดยศักยภาพตัวผู้เล่นแล้วนะครับยังมองว่าซิตี้มันเหนือกว่าอยู่แล้วล่ะนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับเป็นบอลคอมมิวนิตี้ชิลด์เนาะเป็นบอลที่ถ้วยก็อาจจะไม่ค่อยได้เน้นกันสักเท่าไหร่และส่วนใหญ่ที่เล่นกันก็คือส่วนใหญ่เลยนะจะจะจบด้วยการยิงจุดโทษซะเป็นส่วนใหญ่นะครับถ้าสังเกตหลายๆปีทุกๆปีนะครับจะจบที่การยิงจุดโทษก็คือเสมอในเกมกันซะเป็นส่วนใหญ่นะ โอเคนะไปดูราคาไหลกันตรงนี้นะครับ ราคาไหลเนี่ยเห็นไหมครับดูเปิดมานะครับราคาล่วงหน้าเนี่ยราคาล่วงหน้าเปิดมาเนี่ยเป็นราคาหนึ่งลูกเลยนะเปิดมาหนึ่งลูกแบบ น้ำก็ล้นเลยนะทางด้านทีมเยือนเนี่ยน้ำล้นเลยแต่ณตอนนี้นะครับ <coughs> เห็นไหมครับราคาปัจจุบันนะเปิดมาเหลือครึ่งลูกแต่ครึ่งลูกเนี่ยจ่ายน้ำเยอะกว่าหนึ่งลูก นะลองมองดูนะครับค่าน้ำเนี่ยอ่าหนึ่งลูก จ่าย ศูนย์จุดเก้าศูนย์ ต่อครึ่งลูกยิงลูกเดียวชนะแต่จ่าย ศูนย์จุดเก้าเจ็ด คิดดูแล้วกันนะครับว่าเจ้ามือจะยอมจ่ายไหมนะลุงยังมองว่าวันนี้นะเลสเตอร์ไม่แพ้ นะครับลุงมองว่าน่าจะยิงจุดโทษกันหรือไม่แน่นะครับเลสเตอร์อาจจะชนะเลยก็ได้นะเพราะเลสเตอร์เนี่ย เป็นทีมที่มัน ยังไงอะแข็งแกร่งนะครับเป็นปึกแผ่นแล้วก็เป็นทีมที่ อ่าทีมเวิร์กดีมากๆเลยอีกทีมหนึ่งนะครับในลีกอ่าพรีเมียร์ลีกนี้นะครับ ซิตี้เนี่ยศักยภาพทีมดีกว่าแน่นอนอยู่แล้วแหละนะครับแต่ไม่ได้ลงอ่าตัวจริงเนี่ยไม่ได้ลงมาทั้งหมดแน่นอนนะครับ อาจจะจริงครึ่งหนึ่งสำรองครึ่งหนึ่งนะครับ <coughs> แต่อ่าเลสเตอร์เนี่ยอาจจะส่งชุดหลักลงเลยแต่ว่ามันก็มีนักเตะบางคนนะครับที่ไปเล่นอ่าบอลยูโรแล้วก็ไปพักผ่อนกันอยู่นะครับแต่ คิดว่านะครับ น่าจะกลับมาทันนะทางด้านเลสเตอร์นะเพราะว่าไม่ได้ ไม่ค่อยได้มีตัวดังๆอะไรสักเท่าไหร่นะครับมีตัวเด่นๆดังๆก็ ไม่มีเลยดีกว่านะเมดิสันก็ไม่ได้ติดทีมชาติไปนะครับแล้วก็อีกหลายๆท่านนะครับก็มีทางด้านแคสเปอร์ชไมเคิลนะครับที่ติดไปแต่ก็คิดน่าจะเป็นประตูก็น่าจะกลับมาได้นะครับแล้วก็ซูยุนชูนะครับเตะนักเตะตุรกีเนี่ย ตกรอบแรกไปนะครับน่าจะกลับมาได้นะเพราะว่า หลายๆท่านนะครับหลายๆคนเลยตัวหลักของเลสเตอร์ที่ไม่ได้ไปนะครับเพราะว่าคิดเพราะฉะนั้นลุงคิดว่าวันนี้นะ น่าจะอยู่ที่ทางด้านทีมเยือนมากกว่านะครับ ดูราคาอะไรตรงนี้ก่อนนะครับหรือว่าเป็นสามหกห้าด้วยนะครับ ดูราคาตรงนี้นะเปิดมานะครับ ราคาแฮนดิแคปนะครับเปิดมาที่หนึ่งลูกนะครับเห็นไหมครับจ่ายน้ำนิดเดียวเองนะครับ ศูนย์จุดแปดหก จ่ายล้นๆทางด้านเลสเตอร์เนี่ย หนึ่งจุดศูนย์สี่ เลยแต่ราคาน้ำณตอนนี้นะครับ จ่ายเยอะกว่าเดิมคือ ศูนย์จุดเก้าแปด แต่ราคาต่อรองเนี่ย แค่ครึ่งลูกเองนะ แต่ค่าน้ำเนี่ยเพิ่มไปเยอะเลยนะครับเพิ่มไปสิบสองตังค์นะแล้วมาดูราคาหนึ่งคูณสองหรือว่าราคาออสแพ้ชนะกัน นะครับ จากเดิมเนี่ยสองเนี่ยหรือว่าเลสเตอร์เนี่ย จ่ายหกบาทห้าสิบตังค์คือโอ้หนีไปเยอะเลยนะครับหกบาทห้าสิบตังค์แต่ดูตอนนี้นะครับลดมาครึ่งหนึ่งเลยนะเหลือสามบาทแปดสิบตังค์เท่านั้น และอีกอย่างนะครับไปเพิ่มทางด้านอ่าเลสเตอร์อ่าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ จากเดิมที่จ่ายหนึ่งบาทห้าสิบตังค์นะครับเพิ่มไปเป็นหนึ่งบาทเก้าสิบห้าตังค์แล้วราคาและราคาเสมอดูดินะครับจากเดิมที่สี่บาทสามสิบสามตังค์ลดเหลือเพียงสามบาทเจ็ดสิบตังค์เท่านั้น นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ <coughs> จากราคาหนึ่งคูณสองแล้วราคาแฮนดิแคปหน้าบอลเนี่ย ค่อนข้างที่จะชัดเจนมากๆนะครับว่า ซิตี้วันนี้ลุงมองว่าไม่ได้ส่งตัวจริงลงแน่นอนนะครับไม่งั้นราคาคงไม่ไหลลงมาแบบนี้นะครับจากเดิมที่มันต่อหนึ่งลูกไหลมาต่อครึ่งลูกแต่ราคาน้ำดันเยอะกว่าอีกแล้วราคาหนึ่งคูณสองเนี่ย ก็เพิ่มลดแบบน่าใจหายเลยนะครับทั้งราคาเสมอด้วยราคา X ด้วยนะครับคือมันลดลงมาเยอะแล้วก็ทางด้านราคาเลสเตอร์ซิตี้ชนะเนี่ยก็ลดขึ้นมาค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นนะครับจากราคาน้ำตรงนี้แล้วก็ราคาหนึ่งคูณสองเนี่ยลุงมองว่าวันนี้นะครับซิตี้น่าจะไม่ชนะในเวลาเก้าสิบนาทีแน่นอนนะครับ แล้วอีกอย่างนะครับ ราคาเสมอเนี่ยเอ้ยราคาสูงเนี่ยเห็นไหมครับ จากเดิมที่เปิดมาสองลูกครึ่งครบสามนะ ตอนนี้ลดเหลือเพียง <coughs> ลดเหลือเพียงสองลูกครึ่งแต่สองลูกครึ่งจ่ายน้ำเยอะกว่าสองลูกครึ่งครบสามอีกเห็นไหมครับมันคือมันทุกอย่างคือมันกลับตาลปัตรหมดแล้วนะตอนนี้นะครับคือราคามันไหลมาทางด้านเลสเตอร์ซิตี้อย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับณตอนนี้คือ ไหลแรงเลยมาทางด้านซิตี้เลยเอเลสเตอร์ซิตี้เลยนะครับส่วนด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยค่อนข้างที่จะ ไม่น่าชนะนะลุงมองว่าวันนี้ ในเก้าสิบนาทีนะครับแต่จุดโทษก็เรื่องอีกเรื่องหนึ่งเนาะแต่ว่า ลุงมองว่าน่าจะส่งสำรองลงนะเพราะว่านักเตะตัวหลักน่าจะยังไม่กลับมาจากพักผ่อนกันนะครับ ไม่งั้นคงไม่ไหลมาขนาดนี้นะไปดูสถิติที่เจอกันก่อนนะครับสิบนัดล่าสุดที่เจอกันเนาะก็จะเป็นทางด้าน <coughs> ซิตี้นะครับที่ชนะไปได้อ่า สองศูนย์ แล้วก็เลสเตอร์ชนะไปได้ ห้าสอง แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นซิตี้นะครับที่ทำผลงานได้ดีกว่านะหลังๆนี้นะครับแต่ปีล่าสุดก็คือปี สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับสามนัดล่าสุดที่เจอกันก็จะเป็นทางด้านซิตี้นะครับที่ชนะไปได้ทั้งสองครั้งแล้วก็เลสเตอร์ซิตี้ถล่มไปได้ครั้งหนึ่งก็คือห้าประตูสองเลยนะครับก็ถือว่า ฟอร์มเนี่ย <coughs> ใครได้เล่นในบ้าน จะทำผลงานได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แต่วันนี้เตะสนามกลางนะครับเตะในสนามน่าจะเป็นเวมบลีย์หรือเปล่านะครับไม่แน่ใจเนาะแต่คอมมิวนิตี้ชิลด์ก็ส่วนใหญ่เขาจะเตะในที่เวมบลีย์อยู่แล้วเวมบลีย์อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับลุงมองว่าวันนี้นะ เลสเตอร์ซิตี้ไม่น่าแพ้นะเพราะว่าน่าจะตัวหลักเยอะกว่าทางด้านอ่าแมนเชสเตอร์ซิตี้แน่นอนนะครับ ส่วนทางด้านซิตี้นะครับบ้านนัดหลังสุดนะครับจะเป็นการอุ่นเครื่องทั้งหมดเลยนะครับก็ มีนัดชิงกับเชลซีก็แพ้ไป หนึ่งศูนย์ นะครับแล้วก็ ล่าสุดนะครับบอลพรีเมียร์ลีกก็ถล่มเอเวอร์ตันไปนะครับนัดสุดท้ายก็ ห้าศูนย์ เลยเนาะ อ่าแล้วก็สามนัดล่าสุดเป็นการอุ่นเครื่องนะครับก็เป็นการชนะ สองศูนย์ สี่ศูนย์ แล้วก็ สี่หนึ่ง นะครับก็ถือว่าอุ่นเครื่องนะครับส่งสำรองลงก็ทำผลงานได้ดีเลยนะครับส่วนทางด้านนะครับอ่าเลสเตอร์ซิตี้นะครับห้านัดหลังสุดนี้นะ ก็เป็นการชนะเพียงนัดเดียวเท่านั้นนะครับส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเกมอุ่นเครื่องทั้งหมดเลยนะครับก็เป็นการเสมอควีนพาร์ค สามสาม แล้วก็แพ้วีคอม หนึ่งศูนย์ แล้วก็เสมอกับเบอร์ตันอาเบียน ศูนย์ศูนย์ แล้วก็นัดพรีเมียร์ลีกนัดสุดท้ายก็โดนทอนฮอสเปอร์นะครับถล่มคาบ้านไปนะครับสี่ประตูต่อสองเลยเนาะ <coughs> คิดว่าวันนี้นะครับ จากราคาน้ำที่มันลดแบบนี้นะครับลุงค่อนข้างที่จะมั่นใจอีกอีกวันหนึ่งเลยนะครับว่าวันนี้ซิตี้ในเกมน่าจะไม่ชนะนะครับลุงมองว่าวันนี้น่าจะจบที่ ศูนย์ศูนย์ ไม่ก็ หนึ่งหนึ่ง หรือ สองสอง นะครับแต่คิดว่ามีสกอร์กันแน่นอนนะครับใน เก้าสิบ นาทีนะน่าจะมีสกอร์กันแน่นอน แต่ก็ไม่แน่นะครับแต่ลุงมองว่าวันนี้เลสเตอร์ซิตี้ไม่แพ้ ใน เก้าสิบ นาทีแน่นอนนะครับขอตรงเลยแล้วกันนะครับว่าให้รองทางด้านเลสเตอร์ซิตี้นะครับที่ราคา อ่าครึ่งลูกนะ ครึ่งลูกเลยนะครับให้ลองครึ่งลูกเลยนะครับเน้นๆนะครับส่วนใครนะครับอยากจะเข้ากลุ่มกับลุงนะครับอยากจะรับทีเด็ดเพิ่มเติมอะไรก็จัดมานะครับตรงนี้นะ จัดมาได้เลยโอ้โหเขียนอะไรเนี่ย นะครับ ตามนี้เลยนะ แล้วก็ตรงนี้นะครับ i เก้า ที เอช หรืออีกช่องช่องทางหนึ่งนะครับที่ท่านสะดวกนะครับก็คือตรงนี้นะ วาย เอ็ม เก้า เก้า หนึ่งหกแปดนะครับเป็นไลน์ส่วนตัวของลุงยิ้มนั่นเองนะครับขออ่านคอมเมนต์หน่อยแล้วกันนะครับเมื่อวานนี้นะโอ้ลืมอ่านคอมเมนต์หลายวันเลยนะครับสำหรับช่องนี้นะ ก็มีใครมาคอมเมนต์อะไรกันบ้างนะครับก็จัดไปนะ สุดยอดครับลุงเมื่อคืนอ๋อขอบคุณมากครับแล้วก็คุณเอสนะครับหรือว่าเอสของเราเองนะครับจัดไปครับลุงยิ้มลุยๆรองไปยาวๆครับอูฟ่าอูฟ่านะครับขึ้นรถไปด้วยคนนะครับไปโจก็มานะครับติดตามครับเล่นสกอร์สูงไทยลาวคืออะไรเอ่ยนะครับตามนะครับน้องอิงดาวนะครับขอบคุณทุกอ่าคอมเมนต์นะครับใครมีทีเด็ดอะไรก็มาคอมเมนต์ได้เลยนะครับจัดไปนะ ก็กินเต็มมา สองสามวันสี่วันติดแล้วมั้งนะครับสำหรับทีเด็ดบอลรองของเรานะครับใน YouTube วันนี้คิดว่าน่าจะทำเงินทำกำไรให้กับทุกท่านได้อีกแน่นอนกับ เอฟ ซี ที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มนะครับหรือว่า เอฟ ซี ที่ติดตามลุงยิ้มที่หน้า YouTube นะครับ ขอย้ำอีกทีแล้วกันนะครับวันนี้นะครับให้รองทางด้านเลสเตอร์ซิตี้ที่ราคาครึ่งลูกนะครับ ก่อนจะจากกันไปนะครับเหมือนเดิมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไอช่องลุงยิ้มจิ้มบอลรองกันด้วยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามนะครับเพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆที่เด็ดโดนของลุงยิ้มจิ้มบอลรองส่วนวันนี้นะครับลุงยิ้มจิ้มบอลรองขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ